深い深い森の奥に迷い込んだ村の娘、色あせた手紙を持って夜の館にたどり着く。
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดียินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Looper ที วี นะครับ อยู่กับผม Looper Madness นะครับ และวันนี้นะครับเราก็จะพูดไม่ถูกอ่ะ ก็สำหรับใครที่ <laughs> มีอะไรเก็บกดมานานวันนี้ผมก็จะมีอะไรที่อยากจะมาแนะนำคุณผู้ชมนะครับ ว่าสำหรับใครต้องการปลดปล่อย <laughs> ก็ไปปลดปล่อยกับนี่เลยนะครับ คุณเคยประสบปัญหาเรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยพังหรือเอ่อหรือ error บ้างไหมครับ ถ้าคุณประสบปัญหาอย่างเงี้ยผมมีวิธีแนะนำอย่างหนึ่งครับ วันนี้ผมมีสิ่งที่จะมาแนะนำพวกคุณนะครับว่ามันสามารถช่วยได้จริงครับทำให้คอมพิวเตอร์ของเราหาย error เลยครับ ก็ต้องไปดูกันเองครับ ด้วยการที่คุณเข้าไปที่เว็บนี้ครับ อ่า เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ โอเคครับ ผมเสียงดัง <laughs> สักครู่ครับ โอเค ก็สำหรับเว็บนี้นะครับ ผมก็จะเอามาให้ดูเลย นี่ก็จะช่วยทำให้คอมพิวเตอร์เราเนี่ยหายเจ๊งได้เลยนะครับเว็บนี้ ผมก็จะเอาเอาเอาให้ได้เอาเอาให้ดูกันเลยอ่านะครับ กดเข้าไปเนี่ย เราพิมพ์งานอยู่ดีนะครับ ก็ดูอยู่เป็นไรไม่รู้เนี่ย เวลากด save ไปเอ้า เออเลยเฉยเลย เราจะทำไงดีครับ ในงานนี้นะครับ เราก็ต้องทำให้มันหาย error กันด้วยการ ด้วยการที่เราครับ ทุบมันเลยครับ เฮ้ย ซี พี ยู เป็นไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เป็นไร นี่ครับ ในเมื่อมัน error อย่างนี้เราก็ต้องทำลาย ซี พี ยู ครับ เป็นอะไรตอนนี้ save งานกู อื้อหือทำลายงานตัวเอ้ย หน้าจอเป็นไร เป็นไรวะ ทุบคีย์บอร์ดไป หือ นี่ครับ ผมแนะนำว่าอย่าไปลองใช้ในชีวิตจริงนะครับ มันอาจจะทำลายคอมคุณให้เป็นเศษซากนี้ก็ได้ครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นมือของใครที่มันต่อยนะครับ เราอาจจะเป็นเผ่าพันธุ์เดอะฮักก็ได้ครับ <laughs> ถุย ก็วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่จะแนะนำสำหรับ <laughs> อุ้ยอุ้ยไม่พังเลย วิธีแนะนำสำหรับคอมพิวเตอร์ครับ โน้ตบุ๊กใช้ไม่ได้นะ <laughs> แม่งพังเลยแต่เศษซาก ผมก็เพิ่งไปเจอเมื่อกี้ นี่ครับสำหรับใครที่ คอมพิวเตอร์มีปัญหาก็ลองใช้วิธีได้นะครับ แต่ผมไม่แนะนำครับ <laughs> ดู ซี พี ยู ไม่ไม่เสร็จ ก็ ทุบแม่งทุบแม่งเอาทุบทุบแม่งเป็นไรวะเป็นไร มันเป็นไรมันวะทุบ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 แม่งทุบแม่ง โอ้โหควันออก มือแม่งไม่ช็อตเลย <laughs> ทุบไปขนาดนี้ เอายังไม่พังเว้ยเอาเอาเอา ไหนๆก็เข้ามาแล้วก็เอามันให้จบจบไปพังพัง เออ ไม่เจ็บมือแล้ว <laughs> แม่งเป็นฟ้า อะไรพูดไงดี เออ อะไร จอพลังจริงอุ้ยมือไม่มีเลือด <laughs> ทุบจอพังแล้ว จอไม่พัง <laughs> จอไม่พังแล้ว กดไลค์จอไม่ได้ เออคีย์บอร์ด <laughs> มันยังไม่พังอีกอ๋อ ยังกดได้ <laughs> ก็แล้วใครอยากระบายอารมณ์หลายๆเรื่องนะครับก็ไม่ต้องไปลงกับชีวิตจริงคุณก็มาสามารถมาลงในคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ว่าจะทิ้งเว็บ เว็บเจ้านี้ไว้ให้ ไว้ให้ไปลอง ระบายอารมณ์มาดูนะครับว่า มัน ไม่จอมพลังจริงๆไอ้มือไม่มีเลือดเลย โอ้ ก็ นี่ก็เป็นวิธีแก้ปัญหาคอม error นะ เป็นวิธีที่แม่งโคตรเถื่อนเลย แก้ปัญหาคอม error หรือคอมเจ๊งบาบาบานะครับสำหรับคอมพิวเตอร์ครับโน้ตบุ๊กทำไม่ได้นะครับ ก็ลองใช้วิธีนี้กันได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการ ลองดูวิธีนี้แบบ ด้วยตัวเองผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับ <laughs> ก็ นั่น พอ ไม่พอว่ะ ตอนนี้ยังไม่หายซะดีจอไม่พังแล้ว จอไม่พังไปแล้ว โอเคครับ ขอไว้อะไรแด่คอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ โอเคครับ ก็ ไม่รู้คอมใครใส่ ใส่หน้าจออะไรโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ มาแค่นี้ มาให้รู้วิธีป้องกันคอมพิวเตอร์จากการ error เฮ้ยแม่ง เอ้ยแม่งแม่งเอ้ย โอ้ โอ้ ก็ สวัสดีทุกคนด้วยครับเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบาย ชอบกด Like ใช่กด Shere ชอบมากกด Subscribe นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้ยคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดคีย์บอร์ด